อ๋อค่ะเืมอสูงได้ก็ได้เสียวเขาแทงวันหนึ่งนี่ค่ะนะเืมอสูงวันเสาร์ที่หนึ่งอ่าและวันอาทิตย์ที่สองเลยค่ะนะเลื่อนที่สี่อ่าคิดจะสักหลักรสองพันยี่สิบสามเลยค่ะนะกอเมื่อว่าอได้ลงคลิปนะะนะี่คณะกอมาลงเป็นเมือนนะะนะ่อไง่นี่คณะกอเงินออกกว่าแทงเงี้งยเอาในะคณะนะกอนับมาถึงวันที่สองแทงอ่ะค่ะกองอันนมีกูวันออกกูวันนะะนะี่คณะอ่าไล่กูวันค่ะม,มีวันหยุดนี่คะนะ อําจาเป็นต้องขายของอําจําเป็นต้องโจโก้นในคณะนะขอเขามีเงินทุนเขาก็สามารถเทศไลในคณะพนะอ,อัน,นหยุ่มยำไรคะรีกับเขากับลงต่างตีคณะนะซึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนต้องซื้อของมาสต็อกไว้ต้องเก็บไว้อําน,นั้นก็ต้องโฆษณาต้องเจียวยต้องหาลูกค้าด้วยนะคณะนะอันในอคคะนะําโลคณะง่ายๆ่ยกุยค่ะขอเขามีเงินทุนในะคณะเนะขาก็ไปกินดอกของเงินเขาอ่ากินขีของเงินเขาก็ไล่เย่าในคณะก็เ,เะนะจ่านั้นคะ่ะการง่ายง่ายคณะเขาเฮ็ด หันต่อไปลืมคณะนะก็ไไลรๆมันก็ขึ้นมาปั่นท้ากูวันเบอร์ชิวันสิวันเปินก็โอนมาปั่นท้าหนึ่งปอกในคณะนะหนึ่งเดือนก็ดีโอนเป็นสามปอกคขะนมะขอเจอนันค่ะอ่าการออนไลรในคณะนะกูก็สามารถเห็นผู้ไลน์ในคณะเฮดดีแล้วก็ไรค่ะขอแค่เข้าเลพเพียนด้วยติ๊ติ๊ว่าแผนการมันเป็นยังหื้อในคณะอ่าก้วนอันตีอ่องหมันก้วนอันตีเปินมีไลน์ไลน์ในคณะเปินก็ว่ามันดีกูก็ค่ะ ค้อนตีอ่ำฮู้อ่ำเรยเพียนก็เขาเขาว่ามันอ่ำดีในคณะก็อยู่ที่เขาอ่าตีไปจอมก้นจึงหือในคณะเพื่อเข้าไปจอมก้นฮู้ในกองเปิ้นก็ตีอ่อนเขากัดถึงตีเป้าหมายในคณะมันกัดถึงเยี่ยงหมายค่ะเพื่อเขากัดจอมก้นตีอ่ำฮู้ในคณะก็ตีอ่อนเขากว้างในคณะนะเขาก็ดตีถึงเยี่ยงหมายเลยค่ะเขาก็ตีว่ามันอ่ำดีจืงในคณะอ่าปว่าจึงนึ่งค่ะเปิ้นว่ากว่าก้นจ้องก้นตีสำเร็จในคณะเขากอดตีเพื่อคณะเปิ้นกองตีอ่อนเขากัดถึงเยี่ยงหมายไรในคณะ ไอย้ย่อกรมันดีายผลลับดีเข้าต้องการในขนมพอบเจ้าหนุนคะนะาการออนไลน์มีตั้งนําตั้งหลายต้องขายของห้าต้องโจกโก้ห้าอันนั้นก็สินค้าหลายๆเมีในคณะนะมันสามารถที่ไรนำานคณะการออนไลน์อันมันามาีเป็นหมื่นเป็นแสนเมียขนมดีกูโก้หรืเพียะนะ้ยนคณะควรดียามเพชรการออนไลน์มาเยาวในคณะพอดีผู้หลีกะนะการออนไลน์มันสามารถที่ไหลายๆเมียย่อก็มันสามารถาหาหลายๆ,ๆ มาปั่นเข้าแทงหลายๆช่องหลายๆด้านในคณะหมางก็เ like ฮ็ดเป็นเกาเมลยวชิบเมียวขนมการออนไล่ในคณะอ๋อมาเข้าเฮ็ดการไม่วันอ๋อมาเข้าเฮ็ดการโรงงานอ๋อมาเฮ็ดกอนก่อสร้างอ๋อมาเข้าเลี้ยงลูกเลี Highway ้ยงล่างในคณะเข้าตีอยู่วันเราเมื่อเราเขาก็สามารถเฮ็ดไรมดคณะการออนได้ในคณะอยู่ดีเข้าเปิดใจเลยเข้าเดเพียนด้วยในคณะเข้าเฮ็ดจอมกวนอันตีอ่องหมานกวนอันตีอ่อนหัวเข้าไล่ในคณะอ๋าเข้าเตี่ยมควังเข้าเตียมีผลลับตีดีในคณะก็อ่าในค่ะ ก๋าขาวก็เฮ็ดอันในก็มีข้าวตังหะเจกยนเหลือน,อนี่ยในะคณะกนะ๋าีเตี้ยๆคณะอ่าเฮ็ดไงๆอ่ำไรซุกซัะนะสกสั่งในคณะสามารถเข้ามาก็มีหลายๆจึงหนยาค่ะ